สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลล์สิงห์นะครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอโปรโมชั่น DEEPAL นะครับผมทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับผมทางด้านขวาของผมก็จะเป็นตัว DEEPAL SO7 นั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านซ้ายก็จะเป็นตัว DEEPAL LO7 นะครับผมตัวนี้ให้ประกันไปเลยนะครับประกันชั้นหนึ่งนานนะครับสองปีทั้งคู่เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันโดยละเอียดนะครับว่าทั้งคู่นะครับให้อะไรกันบ้างนะครับไปดูกันเลย มาในส่วนของคันแรกกันเลยนะครับกับเจ้า S O เซเว่น นะครับผมคันนี้ก็จะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเป็นรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่กำลังได้รับความนิยมอันดับหนึ่งในตอนนี้เลยนะครับผมคันนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับให้ไปเลยนะครับประกันชั้นหนึ่งนาน สอง ปีนะครับผมและยังนะครับให้ดอกเบี้ยนะครับต่ำสุดๆไปเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมหรือว่าลูกค้าที่ซื้อสดนะครับผมไม่ต้องการดอกเบี้ยพิเศษนะครับลูกค้าก็เลือกรับไปได้เลยนะครับกับตัว Gift Voucher นะครับมูลค่า สองหมื่น บาทนั่นเองนะครับผม S O เซเว่น ของเรานะครับผมสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรในมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี เลยนะครับผมมีสีให้เลือกอยู่ด้วยกัน หก สีนะครับผมลูกค้าสามารถเลือกสีได้เลยนะครับผมและภายในมีให้เลือก สอง สีนะครับผมทุกสีสามารถ mix and match กันได้หมดเลยไม่จำกัดสีนะครับผมไม่มีค่าสีใดๆเพิ่มทั้งสิ้นนั่นเองนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดโปรโมชั่นหรือว่าข้อมูลตัวรถก็สอบถามทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ มาในส่วนของเจ้า แอล โอ เซเว่น กันบ้างนะครับผมคันนี้จะเป็นรถสปอร์ตซีดานไฟฟ้านะครับผมหน้าตาหล่อเท่มากๆเลยนะครับผมราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับผมโปรโมชั่นนะครับให้ไปเลยประกันชั้นหนึ่ง สอง ปี ดอกเบี้ยนะครับผมต่ำสุดนะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับผมหรือว่าลูกค้าซื้อสดก็เลือกรับเป็นตัว Gift Voucher มูลค่า สี่หมื่น บาทนะครับอยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับว่าต้องการแบบไหนสามารถเลือกได้เลยนะครับคันนี้ก็จะมีสีให้เลือกอยู่ด้วยกัน ห้า สีนะครับผม แอล โอ เซเว่น ของเรานะครับผมสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จนะครับผมศูนย์ถึงร้อยภายใน หกจุดสองเก้า วินาทีเท่านั้นเองนะครับสำหรับสายซิ่งสายสปอร์ตนะครับผมคันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับคุ้มค่ามากๆกับตัว แอล โอ เซเว่น ของเรานะครับอย่าลืมนะครับผมสำหรับใครท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อหาผมมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณนะครับผมที่รับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ